มาถึงอีกหนึ่งโครงการดีๆ
อืม
จากปปสกันบ้างนะคะ
ครับ
เพราะว่าเขากลับมาอีกแล้วค่ะ กับการประกวดคลิปนะคะ TikTok สุดปังนะคะ กับโครงการ Be Smart Say No to Drug นะคะ ปีที่ สอง ค่ะ ภายใต้คอนเซปต์ที่ฟังแล้วอบอุ่นหัวใจมากชื่อเขาบอกว่า
ครับ
Hug Your Dream Light Up Your Life นะคะ ซึ่งแปลเป็นไทยว่ากอดฝันจุดพลังชีวิตค่ะคุณเป้คะซึ่งงานนี้นะเขาเปิดพื้นที่นะคะ
ครับ เออ
ให้ผู้ที่เข้าร่วมประกวดเนี่ยก็เริ่มไปตั้งแต่เด็กมัธยมแล้วก็สายอาชีวะทั่วประเทศ ซึ่งมีอายุตั้งแต่ สิบสามถึงสิบเก้า ปีนะคะ ได้แสดงพลังสร้างสรรค์แบบสุดปังเลยค่ะ ใช้ TikTok เป็นเวทีส่งต่อพลังบวกต้านยาเสพติดแบบคนรุ่นใหม่นะคะ โดยที่ใช้ skill การตัดต่อนะคะ เต้นเล่นมุกตลกหรือจริงจังเนี่ยเอาให้โดนใจกรรมการกันไปเลยนะคะ ซึ่งของรางวัลคุณเป้ไม่ธรรมดาค่ะ
อืม
เงินรางวัลที่เงินรางวัลเนี่ยนะคะ รวมกว่า สิบหก ล้านบาทนะคะ พร้อมกับโล่เกียรติยศแล้วก็ใบประกาศไว้ติดผนังห้องนะคะ ไม่ใช่แค่นั้นนะคะ ยังมีอินฟลูเอนเซอร์ตัวท็อปนะคะ อย่างป๋อมแปมทอล์กกระเทยนะคะอนันต์เป็ด TikTok ดาวเด่น แล้วก็มิสเตอร์บีมมาเป็นโค้ชช่วยติวเข้มให้กับผู้เข้าแข่งขันด้วยนะคะ และนอกจากนี้ค่ะ ทุกคนที่มาเนี่ยนะคะ ก็มาเพื่อจุดพลังฝันสร้างสังคมปลอดยาเสพติดด้วยวิธีที่ว่าง่ายๆก็คือเข้าถึงวัยรุ่นสุดๆนะนะเอางี้ผู้ที่สนใจค่ะ
อืม ครับ
สามารถส่งผลงานเข้าประกวดได้เนี่ยตั้งแต่วันนี้นะคะ ไปจนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะ รีบกันหน่อยนะคะ เปิดกล้องถ่ายตัดต่อแล้วก็ปล่อยของให้โลกได้เห็นพลังวัยทีนกันเลยค่ะ ไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันค่ะ
การสร้างสื่อสร้างสรรค์รู้เท่าทันยาเสพติดปีนี้เป็นปีที่สองครับในเราจะอยู่ภายใต้คอนเซปต์ Hug Against Drug คือกอดปลอดยาครับเรามองว่าพลังของเด็กและเยาวชนเนี่ยเป็นพลังที่มีพลานุภาพในการที่จะสร้างภาคการรับรู้เรื่องพิษภัยของยาเสพติด เรื่องคิดรู้เท่าทันของยาเสพติดทำยังไงที่จะไม่ให้ยาเสพติดกันแพร่ระบาดในชุมชนก็จะมี เกิดโครงการที่ทำคลิปหรือ TikTok TikTok ภายใต้คอนเซปต์ที่ว่า Hug Your Dream นะครับ Light Up Your Life ก็คือกอดฝันจุดพลังชีวิตเรามองว่าเด็กเยาวชนเนี่ย น่าจะเป็นเด็กเยาวชนที่มีความฝันแล้วก็มีแรงบันดาลบันดาลใจสูงเพราะฉะนั้นโครงการนี้คือการทำให้ฝันของน้องๆเขาเป็นจริงการจัดทำโครงการคลิปในภายใต้โครงการกอดฝัน จุดพลังชีวิตก็เพื่อที่ทำให้ สร้างการตระหนักรู้เรื่องพิษภัยของยาเสพติด รู้เท่าทันพิษภัยของยาบ้าไม่ให้เด็กและเยาวชนตกเป็นเหยื่อของยาเสพติด
อืม เรื่องพวกนี้ต้องค่อย ๆ ปลูกฝัง
ใช่ค่ะ
หลาย ๆ ด้าน ใช่ไหมหนึ่งในนั้นน่ะไถ
อืม
TikTok ปัด TikTok ดูอ้าว
อ้าวแต่ก็มีส่วนสำคัญนะเออใช่ค่ะ
อาถูก ใช่ไหม ปัดดู เฮ้ยมีคอนเทนต์เกี่ยวกับต่อต้านยาเสพติด พวกนี้มันจะฝัง
อ่ะเขามีเตือนไว้แบบนี้ เอ้ย คราวหน้าเราต้องระวังนะ
อืมถูกๆอา
หรืออะไรแบบนี้ค่ะ